และมาถึงช่วงสรุปประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ภูมิภาคนะคะ เช่นเคยวันนี้ป๋าแหงมช่วยชาวบ้านก็จะพาเราลงพื้นที่ ไปติดตามทุกข่าวสารที่เกิดขึ้น ทั่วทุกแวดวง ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย จะเป็นเรื่องไหนอย่างไรบ้างนั้น เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยป๋าแหงมสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยข่าวภูมิภาคประเด็นเด่นสุดสัปดาห์วันนี้มีอะไรบ้างติดตามครับ
Okay.
ยะลาอ่วมน้ำท่วมหนักเป็นประวัติการณ์ในรอบ 37 ปี คุณซาบีดา ไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้สั่งการการประปาส่วนภูมิภาคเฝ้าระวังระบบสูบผลิตและจ่ายยกเครื่องจักรและอุปกรณ์ต่างๆขึ้นที่สูงเพื่อไม่ให้กระทบต่อการให้บริการน้ำประปาเจ้าหน้าที่ต้องอยู่ช่วยชาวบ้านไม่ให้ขาดน้ำครับด้านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติเตือนภาคใต้ตอนล่างฝั่งอ่าวไทยยะลาปัตตานีนราธิวาสและสงขลาจะมีฝนตกหนักไปถึงวันที่ 10 ธันวาคมกำชับทุกหน่วยงานเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขังอย่างใกล้ชิดครับ ราษฎรได้รับผลกระทบจากนโยบายทวงคืนผืนป่าสวนป่าขุนหาญสวนป่าห้วยจันทร์อำเภอขุนหาญและสวนป่าละเอ อำเภอน้ำเกลี้ยงมารับฟังการประชุมคณะกรรมการประสานงานแก้ไขปัญหาข้อเรียกร้องของสมัชชาเกษตรกรครั้งที่ 2/2567 นายจิรพงษ์คูหาการผู้ช่วยปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประธานนายชัชวาลอุ่นแก้วประธานองค์การคุ้มครองสิทธิประชาชนรักษาประโยชน์ชาติแกนนำเรื่องกรรมสิทธิ์ที่ดินเหนือใต้ออกตกอีสานเรื้อรังมานานกว่า 30 ปีจะติดตามเรื่องนี้มารายงานความคืบหน้าให้ทราบต่อไปครับ
Okay.
ข่าวดีคนวัยเกษียณมีงานกว่า 4,000 ตำแหน่งครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานบอกว่ากรมการจัดหางานได้ร่วมกับสถานประกอบการชั้นนำ 16 แห่งประกอบด้วยกาแฟพันธ์ไทยโฮมโปรเซ็นทรัลเรสเตอรองซีพีออลบิ๊กซีลอสัน108แมคโดนัลด์ทรูแบล็คแคนยอนอินเด็กลิฟวิ่งมอลล์ซีเจคาเฟ่อเมซอน BSA ปตท.แบรนด์รังนกและเซ็นทรัลรีเทลเตรียมตำแหน่งงานทั่วประเทศสำหรับรองรับผู้สูงอายุกว่า 4,000 อัตราที่ทำได้งานไม่หนักและไม่เป็นอันตรายสมวัยเกษียณครับสนใจค้นหาตำแหน่งงานว่างเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันไทยมีงานทำหรือติดต่อกรมการจัดหางานทั่วประเทศครับ บริษัทธนรัตน์รุ่งเรืองน้ำทิพย์จำกัดตำบลละหารอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีผู้ผลิตน้ำส้มคั้นส่งขายจีนถือฤกษ์ดีส่งท้ายปีทำบุญฉลองเปิดอาคารสำนักงานแห่งใหม่ขยายโรงงานพร้อมเปิดตลาดสู่ตะวันออกกลางครับนายธนากรและคุณเจริญรัตน์ผู้บริหารน้ำส้มธนรัตน์มาเยี่ยมชมโรงงานผลิตน้ำส้มคั้นเล่าถึงความใส่ใจตั้งแต่การเลือกแหล่งปลูกส้มครับ
เราไปที่สุโขทัยฮะมีเป็นล้านไร่ฮะผมไปขับรถ survey มาดูแล้ว มีเป็นล้านไร่จริงๆติดกับแม่น้ำยมแล้วเขาทั้งลูกเนี่ยเป็นส้มเลย
อำเภอศรีสัชนาลัย
ใช่ ใช่
ตรงนี้เป็นแหล่งแร่ธาตุที่แบบอุดมสมบูรณ์แล้วส้มเขาเนี่ยมันจะมีความกลมกล่อม คือมันจะไม่เปรี้ยวโดด
ราคาส้มผันผวนจะไม่คงที่แต่ราคาน้ำส้มคั้นยังคงที่เหมือนเดิมครับ
ที่ช่วงนี้ก็ 12 บาท 13 บาทต่อกิโล แต่ถ้าส้มเบอร์ใหญ่ก็ 25 บาท บางช่วงฤดูค่ะ ขึ้นไปถึง 60 บาท
ช่วงไหนที่ส้มแพงเหมือนกับเราแบกรับต้นทุนนะ
กำไรเราก็บาง แต่ถ้าฤดูส้ม เช่น ธันวามกราส้มจะออกเยอะค่ะ
ใช่ นั่นแหละ
กำไรแล้วก็หนาขึ้นมาหน่อย
ทำไหนกันไหน
น้ำส้มคั้นสดอยู่ได้ 3-5 วันส่วนที่ส่งไปต่างประเทศก็แช่แข็งอยู่ได้เป็นปีครับ
พอผลิตเสร็จปุ๊บรีบเอาเข้าห้องตู้ฟรีซค่ะบล็อกให้มันแข็ง เราฟรีซแข็งแล้วเราก็บรรจุลงกล่อง แล้วตู้คอนเทนเนอร์เย็นก็มารอรับหน้าโรงงาน 10 วันไปทางเรือค่ะ แต่เรือนั้นน่ะเป็นเรือที่ควบคุมอุณหภูมิลบ 18 องศา
ต่างชาติเชื่อใจเปิดตลาดจีนเรียบร้อยแล้วก้าวต่อไปเตรียมเปิดตลาดตะวันออกกลางประเทศซาอุดีอาระเบียครับ ช่วงถามแรงตอบแรงนายสุรสิทธิ์มัจฉาเดชที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการปปป.สภาผู้แทนราษฎรฝากเตือนผู้ที่ผิดของปลอมลอกเลียนแบบทั้งหลาย
การที่ไปแอบอ้างในชื่อของ แบรนด์ที่เรามีอยู่นะยี่ห้อธนารัตน์นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นการละเมิดนะครับ แล้วเลขอย.ที่เราได้มาเนี่ยแล้วเขาไปทำก็เพื่อเหมือนเป็นการปลอมแปลงนะครับทางส่วนนี้ทางเราจะดำเนินการนะครับ อันนี้เป็นการเตือนนะครับ แล้วก็ถ้ายังดำเนินการอยู่ ทางเราก็จะดำเนินคดีในส่วนให้ที่สุดเลยนะครับ
น้ำส้มคั้นสดธนรัตน์ของแท้โลโก้ต้องพิมพ์ลงไปที่ขวดระวังของปลอมนำสติกเกอร์มาติดแอบอ้างนะครับเจ้านายปูนปูน
และทั้งหมดนี้คือประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ รายการสรุปข่าวรอบสัปดาห์นี้ ซึ่งมุ่งนำเสนอข้อเท็จจริงอย่างสร้างสรรค์และตรงไปตรงมา เพื่อให้คุณผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสาร ทุกกระแส ทุกความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน ขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมนะคะ ในวันพรุ่งนี้ค่ะเวลาเดิมคืนวันอาทิตย์ 22 นาฬิกาพบกันใหม่ประเด็นเด่นสุดสัปดาห์คืนนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ